งน้องโลน ขอบคุณมิตรมาชน ยังไหลล้นบ่ไหลห่าง
มึงลงเสียงไว้อีผี
ไอ้อย่าง
มึงลงขี้บ่นี่
ไอ้ห่าบ่รู้จักผู้หญิงตัวเล็กเตะบอลตีนี่
<laughs>
ฮอดใส่ละเมื่อกี้
ย่ายาง
อย่าไหล ห่าง ศรัทธายังน้องโลน ขอบคุณมิตรมหาชน ยังไหลล้นบ่ไหลห่าง ยังมั่นคงยังแน่นอ่าง ใส่สัมพันธ์ต่อเนื่องจังมาพอเมียนพบกันเดนอ ผลงานปีก่อนหน้านี้ กระแสผ่านยังเที่ยวตามจัดให้ตามใจแฟนศรัทธา ผู้มาจ้าง ก็จะมันอยากแต่กูได้เลื่อนเนาะอีปอบนี่
กับกูเพื่อนรักมึงนะอีผี มึงจะหลงก่อนรับนะ
สั่งผลงานออกรับใส่ น้ำฟอร์มใหม่มาเสนอฝากในเด้อแฟนจ๋า
แฟนจ๋า
ฝากในเด้อแฟนคลับให้ซอยสู้นอเชียไว้ ฝากแรงใจไว้อีกครั้ง ฝากความหวังไว้อีกเถื่อ แฟนฟังไป อย่าได้เบื่อ แรงเชียร์ใจแม่นอยู่ยังทุกข้าวข้างให้อยู่เรื่อง รับมันมวนสุกูฟังในเพียนสาว
บทนิทานให้ต่อเนื่องสิเจ้าเรื่องให้ถึงจ
เฮู้ ยมือนี่เสียงบ่แหบ
ห นทางเที่ยวยังชำรุดบ่พักนอนนอเศร้ายัง ร่วมพลังแข็งกา บ่ให้เสียเวลาเป็นรอทาผู้ตั้งโต เสียงวิหกได้สารกอ รอสถานจากหมู่เจ้า แรงใจช่วยอย่าห่วงน้อน พี่น้องเอ๋ย
ว่าแม่สิลงสละอองที่สะดอกอองอองอองสะดอก
ห้องห้องหันมาเพื่อน
มาเพื่อนมือนี่เพื่อนมามวนที่สุดในโลกเลยไปแต่เลี้ยงเหล่าขาวสองโบก
ว้ายมึงหูจักบ่
เป็นหยัง
กูรักไม่พกสก่อนมาเนาะ
สะพอไหลคือกันนั่นแหละเนาะ สวัสดีจ้างงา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  ลูกค้าเนี่ยมันยังมาหลายเถนางตัวคิ้วกับแตกลืมเสียบยุบปุ่นน่ะ โอ้ยหาค่อยเสียกได้เนาะ
อีตุนมึงก็จะเป็นสวัสดีมีมารยาทต่อลูกค้าทั้งหลายเนาะ
อากตั้งวัดดีตอนนั้นเป็นผู้บริโภคเข้าได้นี่
กูก็อยากมีมารยาทคือกันนี่เป็นแม่ค้าแม่ค้าก็ต้องมีมารยาท
แต่มันอยากแต่กูแพ้เนาะแต่กูชนะเนาะ
สวัสดีจ้ะโอ้ยสุดกูคือผสม
ปอบมาจังปลาใส่คุ้มตุ่มมองมาผลนะมันจะสีสาสารใจมึง
สวัสดีจ้าลูกค้าด้านขวา สวัสดีจ้าลูกค้าด้านซ้าย และก็สวัสดีจ้าลูกค้าด้านหน้า
พี่น้องบ้านเมียมาเบิ่งอีหาผ่อนอ่อมมันนี่ เต็งตัวว่าสันเมียจิตก็จังว่าจะไปนั่งจำศีลอยู่วัดนี่ แบบนี้เขาว่าล่อสีเนี้ยหน่อยเด้นี่
ไว้มึงจะปากไปปากมา
นั่นหยัง
อีกกาสิกินหีมึง
<laughs> อีหามึงกูสิบอกนึกซื้อฟัง
ฮะ
คนเบิดบ้านเบิดเมียงเขาสาเขาเรื่องมึงคักเดี๋ยวนี้
จาก
เขาบอกเพื่อนมึงเบิดบ้านลองของลองของกูว่าอยากบอกสู้มึงฟังดอกเพี้ยนแต่ว่ามึงก็เป็นเพี้ยนกูกูเลยจำเป็นต้องบอกสู้มึงฟังสนิทเดี๋ยวนี้
ว้ายผู้ใดบอกผู้ใดว่าผู้ใดสาวผู้ใดลือบอกกูมาเดี๋ยวนี้อีเพื่อน
อีแอวคุมวัดกับอีนางคุมพระอันนี้เดียวเนาะ จังไหนจังหวะจักสี่เนาะ
จังไหน
อีหาตูน่ะเด้อจะเป็นว่าเป็นตะโคบหลาย ลอกกินแต่ของมูคันว่าไปวัดก็ไปหาสแตกแต่ลงท่านฟรี่ไปจักสันน่ะ
มันบอกจังสี่อีหลีติ
จริงๆเพียนแต่เป็นมึงท่านกูบ่หักมึงกูบ่สู้มึงฟังได้ดิเพียนกูรักมึงก็อย่างนี้
กูเข้าใจมึงหลายอีเพื่อน
นั่นแหละท่านบ่เป็นมึงกูบ่สู้ฟังได้นี่
มันมีซุ่มเดียวแม่นบ่ มีซุ่มเดียวที่ว่าพื้นกูแม่นบ่
มันจะเหลืออีกซุ่มหนึ่งอยู่
ยังมีอีกอีติอีเพื่อน
คุมเมียพยาบาลนี่แล้ว
นี่พยาบาล
นี่หาปอดว่ามึงก็สิว่าสู้ฟังเมียพยาบาลบอกเพื่อนเมืองลองคองลองคอง
ตับทิมออกซอมอนั่นตี เขาว่าจังได
มามึงจะกินตำปะฮุ่งก็ไปหาลักบักเขือเทศมูไปจักสัน เพี้ยนซ้ำไหนซ้ำนึกกูว่าอยากบอกสู้มึงฟังจักเม็ดแต่ว่ากูก็ต้องบอกเพราะว่ากูรักมึงได้เพี้ยน
อีเพื่อนมึงเป็นเพื่อนกินเพื่อนตายก็
จริงๆ
กูก็ไม่เลี้ยงไว้มึงฟังนี่เพื่อน
นี่ไม่หยังบัดนี่
ถ้าเกิดว่ากูว่าเป็นเพื่อนรักมึงกูก็บ่บอกให้มึงฟังจากเม็ดอีเพื่อน
ไม่ตีไม่อยากแพ้หมอนอยากตัวกูฟังงานนี้
แม่ใหญ่ตึมคุมหนาวโรงเรียนนั่นแม่
ไม่เงี้ยเติม มีมึงนี่ใคร บักฮุงบูดนะตี
เอ อ จังไรจังวะ
แล้วจังไหน
เอาปลาแดกดิบกับโคกมะลังมาตำใส่บะฮุ่งให้กูกินกูเก็บทองเก็บตาย
แล้วว่าเพื่อนไผ่บัดนี้
เว่าพื้นมึง
ว่าจังไหนอีก
ว่ามึงไปซื้อไปเส้นบ่ใจจักเทีย
อ้าว ตายฮะตาย
ถ้าบ่แม่นมึงนี่กูบ่เว้าให้บังอีเพื่อน
กูกะหักมึงคือกันทันละ
ว้ายจ้าเอ๋ หวัดดีจ้าเจตุนเจตู
สวัสดีจ้าเจไฝ
เบ้าหยังกันอยู่เนาะจ้าคือได้ยิน ว้ายเจตุน
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ส่งผมจะมาคือมาหมาเก่าแต่ค่ะ
แค่แต่บ่ตกตึกตายเมื่อกี้ฟ้าวหลายนะแน่
เจตูเจตุนขา ป้าติโทโดดๆจังมาพอกันเจอหนึ่งจันไม่น่าสิเบาสู้ฟังตัว
จ้าจ้า อีหาเดี๋ยวต่อเหลือแต่พ่อได้บอกน้ำกูละล่ะเพราะแต่ยางพาดกับกวนกับกูเมื่อกี้ยุตึกนี่เมีย
ตอแหลอีหยัง
บ่พ่อกันตั้งโดนพะนะ
อีปอบในกระไรอันนี้อยู่ในเลียงแม่ตุนีอันความจริงนั่นเขาอยู่น้ำกันสุเมื่อบางแรกเนี่ยก็ซ้อมน้ำกันอยู่
โอ้ต จ้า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 
ปกติแล้วฉันไม่เคยบอกพื้นไผ่เด้
เออกูจักอยู่
แต่ว่าบังเอิญไปได้ยินมากก็ได้จากเว้าสู่อีตุนฟัง
อ้าว
ไม่ใช่พอดกับไม่ใช่ปลูกแม่
เป็นอย่างบาทนี่
ต้องข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวยายแตะนั่นแม่
แม่มึงนี่
จังได้จังเว้าพื้นมึงแม่ตู
อ้าวบ้าเพื่อนกูอีกละตี
ว่ามึงนี่เที่ยวไปเฮียนเพิ่นไปขอกับหมากสกาทอนเพิ่นพนา เอาให้ตอนไหนกับพระโหจักพ่อพนามาเยปลูกวาน่ะนะ
เนี่ยมากินสองสมนะ
คันกูบ่หักมึงก็บ่เว้าได้นี่เพื่อน
โอ้ยกูกะว่าจะศิลไปเมื่อกับเป็นมูที่หูใจกูที่สุดกูกะหักมึงที่สุดแล้วกันเพียน
กูรอดกูรอด ข่อยก็เป็นคนดีคนหนึ่ง
ขอบใจหลายๆเด้อเพียนเอ้ยขนาดคนอื่นบอกเพื่อนกูมึงย่ามาบอกทุกตู่ฟังอยู่
เอาขันไปเป็นมึงกูบ่เว้าเด้นี่ตุน
นั่นแหละข้าว่าเบาหนีทีมนี่ก็อยู่มึงนี่ล่ะเนาะ
เว้านี่ทิมนี่เด้อเพียนเด้อ
หักมึงได้เพียน
สมบัติพื้นกันบ่น้ำกันใครแน่ตะคอย
ตู
จ้า
จริงๆแล้วกูก็ว่าสิบ่เว้าดอก
กูก็มีตี
มี
ว้าย
กูไปซื้อน้ำปั่น
น้ำปลาร้านไหน
ก็จะละว่าพื้นมึงว่ามึงนี่ไปหาเส้นกินอ้อมบ้านอยู่ประใจจักเทีย ข้าเจ้าโพสต์มาพรุ่งนี้จะไปเก็บนี่นั่นแมนมึงพนาอีตู่แมนบ้า
พอดมาเล่นนี่พอใส่กูติ อยากกระทืบไหลเด้เนาะ
กูหักมึงกูจังเบาเด้นี่ คันกูบ่หักมึงกูบ่เบาเด้นี่ตู่
ใช่ไหม กันตายของ
อีไฝมึงจะว่าตามนี้แต่เรื่องบัวตูเถอะ
จ้า ไปอย่าง
บ่เป็นตาตู่กับอีตูเนี่ยนี่เรื่องมันก็มีคือกันล่ะ
แน่
ป้าดกูดีปะนี่เพิ่นกับมีผู้กล้าเว้าพื้นกูยุติ
ผู้เก่าผู้เดิม
ผู้ใด
ไม่เยตึมคือเก่า ละว่าจักซีนั่นอยากซะแตกตาบะฮุกก็ไปขอปูดองเล่า
เอานั่น
นั่นอยากกินนั่นก็ไปขอเล่างั้นบ่จงใจจักบาทมึงเป็นคนขี่ที่จักสีติเพียน
ไม่ใช่ตึมขี้เอเตอร์ใหญ่ประจำบ้านข้อนั่นตี
ซ้ำแดกซ้ำนึงกูบ่มักบอกสุคนฟังกูบ่ไปเก็บครับคนอื่นบอกมาบอกสุฟังฟังได้นี่
อีตูนไม่ใช่ตึมกับเว้าพื้นมึงคือกัน
มาจังใดอีก
ว่ามึงออกไปถงหน้าพลักเสียค่อยผัว